พ้นแมตช์หยุดโลก 18 มิถุนายนมาเนี่ยนะคะ เราก็มาต่อกันสำหรับคอการเมือง 19 20 21 กับการถกงบปี 68 นะคะ ซึ่งแหมเมื่อวานนี้วันแรกนี่ก็เพื่อไทยกับก้าวไกลซัดกันนัวเลยจ้ะ เพราะฉะนั้นวันนี้แอนก็เลยอยากจะมีข่าวมาเตือนสติสำหรับเพื่อไทยและก้าวไกลโดยอาจารย์ปิยบุตรกันหน่อย แต่ ก่อนที่จะไปถึงการเตือนสติก็มาดูปมกันก่อนไหมล่ะคะว่าเขาซัดกันนัวเรื่องอะไร คือฝั่งหนึ่งก็พูดเรื่องเจ๊งอีกฝั่งหนึ่งก็พูดเรื่องยุบพรรคกันนะคะ โดยเมื่อวานนี้เนี่ยทางคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านในสภาและหัวหน้าก้าวไกลเนี่ยนะคะ ก็เริ่มต้นอภิปรายถึงการกำหนดวงเงินงบประมาณปี 68 ที่มันสูงมากเป็นประวัติการณ์นั่นก็คือ 3.75 ล้านล้านบาทจ้ะ ซึ่งสูงสุดในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นการจัดงบประมาณแบบขาดดุลอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้วด้วย โดยทางคุณชัยธวัฒน์เนี่ยบอกว่าเมื่อพิจารณาในรายละเอียด พบว่าเป็นการจัดสรรงบประมาณที่เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือ Digital Wallet แถมมีโครงการเหล้าเก่าในขวดใหม่เนี่ยเยอะมาก และแต่ละกระทรวงก็ต่างคนต่างทำต่างอยู่ในอาณาจักรของตัวเอง ไร้ทิศทาง เรียกได้ว่าดันทุรังกันแบบเจ๊งไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้นี่ แล้ว คุณดนุพรปุณกันสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยก็เลยลุกขึ้นอภิปรายที่ย้อนฝ่ายค้านหลังจากมีการใช้วลีเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ แกบอกว่าขอให้ไปเปิดพจนานุกรมมา เพราะคำว่าเจ๊งเนี่ย แปลว่าหมดทุน แต่ยืนยันว่าประเทศไทยทุนไม่หมด แม้ยุบสภานายกลาออกก็ต้องไปต่อ แต่ถ้าศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคถึงจะเรียกว่าเจ๊งของจริง นี่แหละค่ะทุกคน สวนกันแบบหมัดต่อหมัดเลยจ้า ร้อนไปถึงอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าต้องทวิตข้อความผ่าน X นะคะ ถึงเรื่องนี้บอกว่า เมื่อครั้งพรรคไทยรักษาชาติถูกศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคด้วยข้อหากระทำการอันเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จากกรณีเสนอชื่อทูลกระหม่อมอุบลรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ครั้งนั้นผมเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้เสนอต่อคณะกรรมการบริหารพรรคว่าจะขอแถลงต่อสาธารณะ แสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับศาลรัฐธรรมนูญ มีผู้หวังดีกับพรรคบอกมาว่าอย่าไปยุ่ง แต่สุดท้ายเรายืนยันว่าต้องแถลง ผมอธิบายผู้หวังดีไปว่า ผมมีจุดยืนคัดค้านการยุบพรรคมาโดยตลอด สมัยเป็นอาจารย์นิติมท.ก็ออกแถลงการกับเพื่อนๆคัดค้านการยุบพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนชาติไทยมัชฌิมาธิปไตยแม้วันนี้มาเป็นนักการเมืองผมก็ยังอยากเห็นพรรคการเมืองทั้งหมดเนี่ย แม้จะเห็นไม่ตรงกันอยู่กันคนละฝ่าย ควรจับมือร่วมกันต่อสู้กับการยุบพรรคแบบไทยๆที่ใช้กันมาตั้งแต่ปี 4950 ผมแถลงข่าวไปว่า ผมแถลงข่าวไป พร้อมเผยแพร่เอกสารจากนั้นบุรินทร์ทองประไพนายทหารพระธรรมนูญก็ไปร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีผมในข้อหาดูหมิ่นศาลผม ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาครั้งแรกในชีวิตมีข้อหาพรุงพรังเสียเวลากับคดีความไปพอสมควร ผ่านไปปีเศษอัยการสั่งไม่ฟ้องนักการเมืองต้องเป็นผู้นำทางความคิดชี้นำความคิดที่ถูกต้องให้สังคมนักการเมืองไม่ควรทำตนเป็นไก่ในเล้าตีกันในกรงขังทางกฎหมายที่พวกชนชั้นนำดั้งเดิมสร้างเพื่อล้อมคอกนักการเมืองแทนที่จะสะใจเยาะเย้ยถากถางกับการยุบพรรคควรร่วมกันต่อสู้เรื่องการยุบพรรคดีกว่า หยุดเอาใจแสดงตนเป็นเด็กดีของคนชั้นนำดั้งเดิมทำในสิ่งที่ถูกต้อง สั้นๆเท่านี้แหละค่ะทุกคน